วันนี้มาทำแกงปลาดุกนาใส่ใบยี่หร่ากันค่ะ ปู้ไม่ค่อยได้ทำเมนูนี้บ่อยมากนะคะ เพราะว่าปลาดุกนาที่อุบลนะคะ ในตลาดแถวบ้านนี่หาค่อนข้างยาก นานๆทีถึงจะได้ทำนะคะ นี่ค่ะ เป็นตัวใบยี่หร่าที่ปลูกในกระถางที่บ้านนะคะ เด็ดมาสดๆเลยค่ะ กลิ่นหอมมากๆ ไม่ค่อยได้ทำเมนูเกี่ยวกับใบยี่หร่านะคะ แต่ว่าชอบปลูก ล้างน้ำทำความสะอาดดีแล้วนะคะ ตัวใบที่มันใหญ่ๆหน่อยแล้วก็เอามาตัดค่ะ แต่ใบที่เล็กๆก็ใส่ไปทั้งใบได้เลยค่ะ ทีนี้จะมาแกงกันเลยนะคะ เอากระทะตั้งไฟ ใช้ไฟไม่ไม่ต้องแรงมากนะคะ ใส่น้ำมันมะกอกลงไป เราก็จะใส่พริกแกงค่ะ พริกแกงที่ใช้จะเป็นพริกแกง พริกแกงสไตล์ไทย ภาคกลางเผ็ดหยาบนะคะ ครึ่งหนึ่งแล้วก็ผสมกับตัวพริกแกงใต้ค่ะ แล้วก็ปูผสมกระชายแล้วก็เม็ด เป็นเม็ดพริกไทยอ่อนค่ะ ใส่ลงไปโขลกรวมกันนะคะ จะได้ช่วยดับกลิ่นคาวปลาดุกของเราค่ะ ผัดพริกแกงนี้ให้หอมๆเลยค่ะ ให้ส่งกลิ่นหอมไปเลย จากนั้นก็จะเติมน้ำเปล่านะคะ ใครมีน้ำสต๊อกน้ำซุปก็สามารถใส่ไปได้ค่ะ ปริมาณนี้ก็กะกะเอากับตัวปลาดุกนะคะ ผู้ใช้ปลาดุกประมาณ เจ็ดแปด ตัวขนาดกลางๆค่ะ ไม่ใหญ่มาก แกงของเราในวันนี้จะเป็นลักษณะคลุกคลิกนะคะ ไม่ใช่แกงแบบซดได้ค่ะ น้ำเดือดพล่านแล้วก็ใส่ปลาดุกลงไปนะคะ ใส่ไปแล้วห้ามคนเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าถ้าเผื่อเราคนโปรตีนจากปลานะคะ จะละลายออกมาทำให้แกงของเรามีกลิ่นคาวค่ะ แต่เราสามารถใช้ตะหลิวขยับขยับตัวปลานะคะ ให้แยกออกจากกันได้ค่ะเดี๋ยวเราจะรอให้เนื้อปลาดุกของเราสุกนะคะ แล้วก็รอให้น้ำแกงเดือดพล่านอีกสักรอบหนึ่ง ถึงจะได้ชิมรสชาติแล้วก็ปรุงรสค่ะ ชิมรสชาติถ้าเผื่อไม่เค็มก็เติมน้ำปลาได้นะคะ ลืมบอกไปนะว่าตอนโขลกพริกแกงนะคะ ปู้ใส่กะปิลงไปด้วยนะคะ ก็จะมีความเค็มจากกะปิอยู่แล้วส่วนหนึ่งค่ะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับพริกแกงของเพื่อนๆนะคะ ว่าเป็นยังไง เดือดอีกรอบแล้วก็ใส่พริกแดงแล้วก็ใบมะกรูดลงไปค่ะตามด้วยใบยี่หร่าของเราได้เลย แกงนี้นะคะบอกได้เลยว่ามีความหอมนะคะ รสชาติเข้มข้น แล้วก็จัดจ้านมากๆนะคะ เป็นเมนูที่เปลืองข้าวอีกเมนูหนึ่งเลยค่ะ ในตอนท้ายนี้นะคะ จะเพิ่มผงฟรุ้งฟริ้งนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสลงไปนิดนึงด้วยค่ะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะ ข้าวหมดหม้อหมดไหแน่นอนค่ะ เมนูนี้นะคะทำให้เราเจริญอาหารได้มากๆเลยนะ เวลากินข้าวนี้ต้องระวังนะคะ แกงปลาดุกนี่ไม่ค่อยได้ทำจริงๆอย่างที่บอกค่ะ เพราะว่าปลาดุกนาหาค่อนข้างยากตลาด แถวบ้านนี่ปีหนึ่งจะมาขายแค่ครั้งสองครั้งเท่านั้นเอง ส่วนมากมันจะเป็นปลาดุกตัวใหญ่ปลาดุกอุยซึ่งที่บ้านไม่กินกัน สูตรอาหารไม่มีตายตัว สูตรบ้านใครบ้านมัน สวัสดีค่ะ